สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเปิ้ลค่ะ คุณครูกุ้ง คุณครูเอมมี่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ คุณครูทั้งสามท่านมีนิทานมาให้เด็กๆได้ชมเหมือนเดิมละค่ะ
เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามส่งคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ เชิญชมนิทานได้แล้วค่ะ นิทานเรื่อง กาดำกับเหยือกน้ำ ณ วันหนึ่งในฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนจัด มีกาตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ต้นหนึ่ง และรู้สึกอยากที่จะหาน้ำดื่ม ด้วยความหิวกระหาย เพราะอากาศที่ร้อนจัดนั่นเอง เจ้ากาเริ่มออกบินหาน้ำดื่มด้วยความเหนื่อยอ่อน กา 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 จนกระทั่งมันบินมาพบเหยือกน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างหน้า ในเหยือกน้ำใบใหญ่มีน้ำขังอยู่ เจ้ากาดีใจมาก ในที่สุดมันก็จะได้ดื่มน้ำแล้ว แต่ว่าน้ำในเหยือกเหลือน้อยเกินไป ทำให้กาไม่สามารถใช้ปากจุ่มลงไปดื่มน้ำได้ มันพยายามคิดอยู่นานว่าจะทำยังไงดีนะจะได้ดื่มน้ำ กา กา คิด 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 มันคิดอยู่นาน มันเห็นก้อนหินที่พื้น มันคิดจะใช้ก้อนหินใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อน ทีละก้อน เพื่อให้ระดับน้ำสูงขึ้นมา เจ้ากามีความพยายามมากที่จะดื่มน้ำให้ได้ เจ้ากาไม่รอช้า เริ่มใช้ปากคาบหินก้อนเล็กใส่ลงไปในเหยือก ทีละก้อน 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 ยิ่งใส่ลงไปมากเท่าไหร่ น้ำในเหยือกก็เอ่อขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนในที่สุด น้ำก็สูงขึ้นมาถึงปากคอเหยือก เจ้ากาก็สามารถใช้ปากดื่มน้ำได้อย่างสบายใจ ทำให้กามีพลังแล้วก็บิน กลับรังไป อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาย่อมพบเจอความสำเร็จค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำถามนิทานมาถามเด็กๆ เช่นเคยค่ะ
ค่ะ เด็กๆคะข้อหนึ่งนะคะ กาไปพบอะไรคะอยู่ในป่าใหญ่ค่ะ
ค่ะ ข้อที่สองนะคะ กาคาบอะไรลงไปในเหยือกน้ำคะ
ค่ะ และข้อที่สามนะคะ ทำไมกาคาบหินลงไปในเหยือกน้ำคะ อย่าลืมตอบคำถามมานะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ